สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องตกปลานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นคิวของการรีวิวคันเบ็ดนะครับเป็นการรีวิวคันเบ็ด micro jigger นะครับตามที่ปกคลิปได้ขึ้นเอาไว้แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับผมก็จะขอบอกทุกคนว่าตอนนี้ผมกลับมาทำช่อง YouTube อีกครั้งแล้วนะครับแบบ ก็จะลงคลิปแบบอัปเดตเรื่อยๆทีหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ทำการจัดเป็นกิจกรรมนะครับผม 100,000 Subscriber นะครับแล้วก็เราก็จะมีรอกที่แจกขึ้นก็จะขึ้นรูปไว้ประมาณนี้นะครับ รูปที่ขึ้นไว้นะครับเป็นรอกLuvias นะครับผมตามรุ่นที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับแต่ทีเนี้ยผมก็จะมาทำการแจกเหมือนเดิมนะครับแต่ทีเนี้ย ผมจะไม่ได้มีซื้อตัวจริงมานะครับเพราะว่าผมมาอยากจะแจกให้สำหรับคนที่สามารถระบุเบอร์ได้นะครับคือระบุเบอร์ของรอกได้เลยแล้วเดี๋ยวผมก็จะซื้อแล้วผมก็จะส่งมาให้นะครับ ทุกอย่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม กิจกรรมทำง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่คุณกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็ไปกดใน Facebook Fanpage นะครับของ JK Fishing นะครับคือของผมเองนะครับผมจะลงอัพคลิปแล้วก็เก็บความรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับการตกปลานะครับจะทำลงเรื่อยๆนะครับผมสำหรับช่องนักกอล์ฟตกปลานี้นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 9,100 กว่าๆแล้วนะครับก็เราถึงหมื่นแล้วแต่หมื่นเนี่ยเราจะสคิปไปก่อนแต่เราคือตั้งว่าคือ 100,000 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมเมื่อถึง 100,000 เมื่อไหร่นะครับผมก็จะแจกรอกตัวที่ผมบอกไว้ข้างต้นทันทีนะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าผมจะไม่แจกอะไรเพราะว่าผมก็ทำมาประจำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้ผมจะมารีวิวเป็นคันเบ็ดนะครับ ซึ่ง มันเป็นคันที่ นี่นะครับเขาเพิ่งส่งมานะครับไม่ได้เขาเพิ่งส่งมาแล้วผมซื้อ เพิ่งได้มานะครับเป็นคัน micro jigger นะครับนี่นะครับห่อมาดีมากนะครับของร้าน ปากน้ำ Fishing นะครับ ผมซื้อร้านนี้มานะครับซื้อมาจาก Lazada นะครับ ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่1คันมั้งถ้าจำไม่ผิดผมสั่งมาเป็นคันสปรินต์นะครับผม นี่นะครับเขาก็จะส่งมาได้แข็งแรง พอสมควรนะครับ ใช้เป็นท่อไม่ใช่ PVC นะเป็นกระดาษแข็ง แข็งมากนะครับโอเคเราก็จะมาทำการ unbox กันนะครับในวันนี้นะครับ unbox ในวันนี้เป็น unbox คันเบ็ดนะครับ โอเคนะครับไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผมไปเราก็จะเริ่มจากการแกะก่อนนะครับเขาจะบอกว่าให้ เปิดด้านตรงข้ามนะครับก็คือเขาให้เราเปิดด้านนี้ตัดเปิดด้านนี้ก่อนนะครับก็มาเปิดตรงนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับก็จะได้เห็นกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเขาจะส่งมาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ทำการอัดวิดีโอไปด้วยพลางๆนะครับผม นี่เลยชื่อ โอเค เปิดแล้วนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในก็ เขายังให้ดูยังไงดีโอเคอย่างนี้ดีกว่า นะครับเขาแพ็คมาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อ๋อโอเคเขามีแบบ เป็น double lock นะตรงนี้ทีหนึ่งนะครับผม มันเป็นการแพ็คข้างในกันหนอ โอเคเหมือนกันเขาบอกว่าให้อ๋อเขามีเชือกนะครับ รัดคันนะครับเพื่อไม่ให้คันมัน ขยับไปไหนนะนี่ เราต้องตัดเชือกตรงนี้ออกก่อนนะครับ ก็ถึงว่าไม่เอาไม่ออกนี่เลยนะครับ เราก็มาดึงออกนะครับทางนี้ ชึบ ออกแล้วนี่ไง แค่นี้นะครับเรียบร้อย ก็จะมีรูนะครับนี่ ตัดตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดออกนี่แล้วก็ดึงออกง่ายละชึบ อ๋อเขามัดเอาไว้นี่ไงทุกคน เขามัดเอาไว้ ชึบโอเค เรียบร้อยแล้วออกมานะครับจากท่อ โดยสมบูรณ์ ไม่รู้ปลอดภัยหรือเปล่าเฮ้ยแต่คันอ่อนทุกคนอ่อนมากเลย ผิดคาดนะครับที่ผมสั่งคันสปรินต์นะ ผมนึกว่าคัน micro jig น่าจะตึงกว่านี้แต่ก็มันเป็นคัน micro jig นะครับก็ ผมอาจจะคิดไปเองว่ามันอาจจะแข็งกว่านี้ ถ้าเทียบจากคันพวก light jig นะครับ โอเค นะแกะเชือกก่อน แกะเชือกแป๊บนะครับ โอเค เลือกร้านที่เขาขายกันแบบดีๆหน่อยทุกคนเวลาสั่งคันเบ็ดนะครับเป็นอุทาหรณ์นะครับเวลาจะสั่งคันเบ็ดอะไรพวกนี้เลือกร้านที่มีประสบการณ์การส่งเยอะๆนะครับจะช่วยได้นะครับสำหรับปัญหาคันเบ็ดหักนะ แต่ว่าทุกครั้งเราก็ต้องแกะคันเบ็ดเราก็ต้อง ดูด้วยนะครับว่า มันสภาพท่อเป็นไงอันดับแรกดูก่อนเลยว่าสภาพท่อเป็นยังไงนะ เพราะว่าถ้าท่อดูแล้วมันไม่แข็งแรงมันไม่โอเคเงี้ยเราสามารถ บอกทางจัดขนส่งได้นะแล้วก็ส่งคืนได้ นะครับ นี่เป็นคัน micro jigger นะครับ micro jig Game นะครับ สวยนะซองสวย Light Speed Agility นะครับ โอเคไปดูคันกันมา พร้อมกันเลยดีกว่าเขาใส่ซองมาให้นะ โอเคเป็นสุด ปลอดภัยนะครับ <laughs> ถึงยังปลอดภัยนะครับทุกคนนี่ ห่อซองพลาสติกมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ ป้ายยังห้อยอยู่เลยเป็นคัน STORM นะครับ Micro Jigger โอเคไหนดูสิ กรุณาตรวจสอบสินค้าก่อนแกะ นี่นะครับ นี่ กรุณาตรวจสอบสินค้าก่อนแกะนะครับ ทางร้านสงวนสิทธิ์การเปลี่ยนคืนในกรณีลูกค้านำสินค้าออกจากถุงพลาสติกแล้ว คือเขาบอกให้เราตรวจสอบก่อนนะครับว่า ในปกติไหมถ้าเอาจากถุงพลาสติกแล้วคือเขาไม่รับประกันแล้วนะ อันนี้เขายังรับประกันอยู่ผมได้ออกจากถุงพลาสติกนะ โอเคก็ โดยรวมนะครับถือว่าปกติ ทุกชิ้นนะครับ โอเค งั้นผมก็ไม่มีอะไรค้างคาครับตัดเปิดกันเลยดีกว่า ชุบ นี่ โอเคเรียบร้อย ให้เวลาอัญเชิญน้องออกจากถุงแล้วนะครับ ชึบชึบ ชึบชึบ โอเคนี่นะครับมาดูกันใกล้ๆดีกว่า นี่นะครับ นี่นะครับผม รายละเอียดเป็นแบบนี้นะ สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นของจริงนะครับ ก็มาดูคลิปนี้ก่อนซื้อได้นะครับ เผื่อกำลังมาเลยนะ micro jig นะครับการเล่น micro jig ซอไล jig นะครับผม โอเค นี่นะครับ ไกด์นะครับเป็นไกด์ฟูจินะครับเป็นไกด์ฟูจิ โดยรวมนะครับถือว่าโอเคนะ โอเคเลยนะครับ อันนี้มีสติกเกอร์นะ always use the best line นะครับผม ของ Sufix นะครับ Sufix ก็ประมาณนี้นะครับโอเคเรามาบอกสเปคคันกันดีกว่านะครับ คันเนี่ย เป็น คัน MJ 631L นะครับ MJ เนี่ยย่อมาจาก micro jig ส่วน 63เนี่ยแปลว่า6ฟุต3ส่วน1เนี่ยแปลว่าคันท่อนเดียวนะครับ1คือคันท่อนเดียว นะครับแล้วก็เขาบอกว่า Max Jig เนี่ยอยู่ที่30 กรัมสายที่ใส่ได้คือ PE 0.4 ถึง PE 1 นะครับทุกๆคน โอเคแล้วก็เป็น Fast Action นะครับคันก็จะออกมาค่อนข้างที่จะ มีความ ตึง คือลงมาถึงประมาณช่วงนี้นะครับเป็น ช่วงที่เรียกว่า1/3ของคันนะครับผมจะลงมาประมาณนี้นะครับจะต่างจากคัน Extra Fast นะสำหรับคัน Arching นะครับผมนี่ ลงมาอยู่ช่วงนี้นะครับนี่ ส่วนครับเป็นฟูจิหมดเลยนะครับเป็นไกด์ K นะครับ เป็นไกด์ K นะ คันด้ามจับนะครับด้ามจับ เหมือนคันอาจิทั่วไปนะครับส่วนด้ามเนี่ยก็จะไม่ได้ยาวเหมือนคัน Jigging ทั่วไปนะครับโอเคผมก็จะยกตัวอย่างนะครับ สำหรับคันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนใจจะซื้อนะครับผมไม่ใช่คนที่มีความรู้อะไรนะครับผมแค่มาแชร์ในฐานะลูกค้าท่านหนึ่งที่ซื้อคันอันนี้มาใช้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆมาดูว่ามันต่างจากอย่างอื่นยังไงถ้าสำหรับผมเนี่ยมุมมองผมเนี่ยว่าซื้อมันคุ้มไหมถ้าซื้อมาแล้วเล่น micro jig อย่างเดียวเนี่ยเป็นคนที่ชอบ micro jig มากๆผมถือว่าคุ้มเพราะว่าคันเนี่ยเบามากๆเบากว่าคันทั่วๆไปนะครับส่วน อย่างอื่นเนี่ยผมยังใหม่มากๆกับคัน micro jig แต่ผมเอามารีวิวเพราะว่า ผม อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่ามันต่างจากคันที่ผมคุ้นชินกันยังไงนะครับมาดูคันแรกเลยเป็นคัน jig นะครับผมนี่เป็นคันของเรียวโกะนะครับ Jigger Slow Pitch นะครับดูความยาวของด้ามนะครับคัน jig เหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะด้ามยาวกว่าเหตุผลที่ด้ามยาวกว่าเพราะว่าเวลา jig เนี่ย เวลาเราออกแรงอัดปลานะครับเราจะได้เอาไว้หนีบตรงนี้ได้พอดีนะครับแล้วตอน jig เนี่ยมันช่วยในการ สร้าง step ตอนเราหมุนจึ๊ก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 ขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนคันนี้เป็นคัน jig ปกติ ด้ามก็จะยาวมากทุกคนจะสังเกตได้ว่ามันยาวมากนี่ครับยาวประมาณแบบ เกือบศอกเลยนะครับส่วนคันนี้ จะมาได้แค่ครึ่งเดียวนะครับนี่อยู่แค่นี้เอง นะครับสั้นมากๆนะครับก็สำหรับเกมเล็กๆนะครับ cast ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยดีเหยื่อได้ระยะดีนะครับส่งออกไปได้ระยะดีนะครับสำหรับคันนี้ ตอนนี้ ผมโดยส่วนตัวนะจับรู้สึกชอบมากเพราะมัน feeling คล้ายๆกับ คันตกอจิ นะครับสีคล้ายๆ Bluebird เลยนะครับสีคล้ายๆ Bluebird เลย นะแล้วก็มาเทียบกับคันปกติทั่วๆไปเป็นคันตีปลอม4-10 อันนี้ของ Fenwick นะครับผมเป็น Fenwick นะ นี่นะครับ คันจะออกแบบมาค่อนข้าง เรียวมากๆเมื่อเทียบกับคัน4-10ทั่วๆไป นะครับผมนะเนี่ย สายเนี่ยครับ คืออันเนี้ยเป็น4-10อันเนี้ยเป็นสาย PE 0.4-1 นะโอเคทุกคนจะสงสัยว่ามันต่างยังไงอันเนี้ย คือ4-10 ปอนด์เป็นปอนด์นะสายอะสายปอนด์4ปอนด์ถึง10ปอนด์ใช้ได้สำหรับสายสำหรับ Fenwick ตัวนี้แต่อันเนี้ยเป็นคัน micro jig ที่เอาไว้สำหรับรองรับสาย PE 0.4 ขนาดความกว้าง 0.4 คือต่ำที่สุดนะครับผมถ้าถามว่าใช้ต่ำกว่านี้ได้ไหมได้แต่มันก็จะไม่เหมาะสูงกว่านี้ได้ไหมได้แต่มันก็จะไม่เหมาะมันทำให้ทุกอย่างเสียหายได้นะครับผมสำหรับมันบอกไว้ใส่ได้ PE 1เราก็ควรจะใส่แค่ PE 1นะครับไม่ควรไปใส่เกินมากกว่านี้ ส่วนอันนี้ นะครับมันเป็นคันตีปลอม คุณสมบัติมันต่างกันอยู่แล้ว เราเอามาทำหน้าที่ต่างกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย action ที่ออก มันจะต่างจากคันตีเหยื่อปลอมสำหรับการ cast เหยื่อ นะครับ อันเนี้ยจะ cast สู้อันนี้ไม่ได้อยู่แล้ว โดยความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมเคยใช้มานะครับ อันนี้เป็นคันที่ส่งเหยื่อระยะดีมากนะครับ นี่ถึงไกด์จะเหมือนกันก็จริงนะครับ เป็นไกด์ทรงเคคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้มันเป็นคันที่สำหรับ jig ก็คือ jig คำว่า jig เนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวแนวดิ่งนะครับ คือยกขึ้นยกลง cast ได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ไปอะไรหนักๆมาใส่นะครับ แล้วก็ใช้มันไม่ได้เหมาะกับการใช้งานของมันนะครับ ส่วนคันนี้ตีเหยื่อปลอมดีรู้ดีอยู่แล้ว ตีเหยื่อปลอมก็คือ เหวี่ยงออกไปนะครับ ตีออกไปไม่ใช่สำหรับการ jig โดยตรงนะครับ แต่ก็ใช้ได้ไม่ผิดนะครับสองอันนี้ไม่ผิดใช้กันได้ไม่ผิด แต่ถ้าเรามาตรงงานแล้วเราก็ควรจะไปให้มันตรงครับ นี่เป็นคันน้ำเค็มนะครับ salt game นะครับ คือ พวกไกด์อะไรพวกนี้จะทนน้ำเค็มกว่าไกด์ปกตินะครับเขาจะออกแบบมาให้เหมาะ กับการเล่นงานต่างๆนะครับ โอเค ส่วน resist นะครับเป็น resist ฟูจินะครับนี่ฟูจิ นี่นะครับฟูจิถ้าถามผมว่ามันเหมาะกับการใส่รอกเบอร์อะไร ผมแนะนำเลยเป็นเบอร์ 1,000 ถึง 2,500 นะครับ แล้วแต่ระดับความลึกของน้ำที่เราจะที่เราไปเล่นนะ สมมติ 10 เมตร 20 เมตร 5 เมตร อะไรพวกนี้เราก็เลือกได้นะครับสำหรับผมนะครับ ถ้าผมไป ผมก็จะทำการใส่รอกประมาณเบอร์พันนะไม่เกินนี่นะครับ เป็น ชิมาโน่อันติก้านะครับเป็นตัวที่ผมเคยใช้อยู่เกือบๆประจำนะครับ ทุกๆคลิป นะ ก็จะมีตัวนี้ให้เราได้เห็นกัน นี่นะครับ สวมมาแล้วจะประมาณนี้นะครับ balance ดีไหมอ่ะลองดูกันเลยนะครับนี่ ดีมากนะครับ เหมาะกับเบอร์พันนะครับผม เนี่ยจับแล้วถนัดเลยนะครับ ส่งเหยื่อเนี่ยดีมากๆนะครับ รู้เลย แค่จับเนี่ยรู้แล้วว่ามันส่งเหยื่อได้ดีมากเพราะว่าคันอ่ะ มันมีการตอบสนองหรือว่าการส่งเหยื่อ หรือว่าการดีดของปลายคันเนี่ยมันดี มันไม่อ่อนไปอ่อนมาอ่อนหยวบเกินไปนะครับ มันเหมาะกับเหยื่อถึงตั้ง 30 กรัมเลยนะครับ คือเราสามารถใช้เหยื่อ 30 กรัมได้ก็คือลองนึกดูนะครับ คันทั่วๆไปอ่ะจะเป็นคันที่ใช้เหยื่อ 30 กรัมได้ จะเป็นพวกประมาณ weight 10-25 10-10 มันน้อยมากๆนะครับ ที่คันที่แบบรองรับสาย PE แค่1นะครับ ลองคิดดูเล่นๆนะครับ คันนี้เป็นคัน Fast Action นะครับ ลองคิดดูว่าคันตีชะโดตกปลาช่อนช่วงทั่วไป8-16 10-25 10-20 พวกเนี้ย เราเอามาใส่เหยื่อเนี่ย ก็ 20 กรัมนะครับ max max เลย คือตีออกไปได้ มันออกแบบมาสำหรับตีเหยื่อออกไป แต่อันเนี้ย 30 กรัมเนี่ยคือเหยื่อแนวดิ่งนะครับ max คือเหยื่อแนวดิ่งนะครับ ผมก็ไม่แนะนำให้ออกไปตีเหยื่อ 30 กรัมนะครับ ไกลๆ เพราะมันอาจจะเกิดอะไรเสียหายได้ เพราะเป็นคัน jig ผมก็ไม่รับประกัน อันนี้ผมไม่รู้นะครับ โอเค แต่ส่วนตัวนะผมแนะนำให้ใช้งาน jig ตรงๆดีกว่านะครับ โอเคนะ ใส่แล้วโอเคเลย ส่วนรอกเบอร์ 2005 เนี่ย ผมก็มีมาใส่ให้ทุกคนได้รับชมกันนะ ว่ามันจะดูเหมาะไหม แต่สำหรับผมว่ามันก็โอเคนะ ไม่อาจจะดูแย่อะไรหรอก ก็เป็นตัวนี้นะ เป็น Daiwa Flame เบอร์ 2005 นะครับ เปลี่ยน spool เรียบร้อยเป็น spool SLP Work นะครับ โอเคใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะดูใหญ่หน่อยนะครับ แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกน้ำหนักรอกประมาณไหน น้ำหนักรอกตัวนี้เบามากนะครับ เนี่ย ครับเบามากๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ใส่แล้วพอดี 2,500 ใส่สายได้เยอะขึ้นนะครับ มันก็จะช่วย เวลาเรา โดนปลาใหญ่หน่อย มีสายเยอะ เพราะว่าเราใช้ได้แค่สาย PE 1นะครับ เราก็ต้องใส่สายให้มันเยอะหน่อย อย่าไปใส่สายน้อยไม่ได้ เพราะว่าเวลาปลาลากออกไปเนี่ย เราต้องเผื่อให้มันวิ่งด้วยนะครับ เราจะไปอัดอย่างเดียวไม่ได้ เพราะมันเกิดความเสียหายได้ เรา การจัดเซตพวกนี้เนี่ย เราจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักเหยื่อที่เราใช้นะครับ อย่างเช่นเราใช้เหยื่อเนี่ย10 กรัมนะครับ เราก็ไล่ขึ้นมาที่สาย สายเนี่ยเราก็จะแนะนำให้ใช้อยู่ที่ประมาณ PE 0.4 นะครับ เพื่อมันไม่ใหญ่เกินนะครับ เวลาเราเล่นอะไรพวกนี้ มัน 1 ลดความระแวงของปลา 2 เวลาลงไปในน้ำเนี่ยยิ่งสายยิ่งเล็กเนี่ยมันจะช่วยทำให้เวลาน้ำพัดเนี่ยเหยื่อมันจะไปตามน้ำไม่ไกลนะครับทำให้เหยื่อลงไวขึ้น เพื่อสายมันจะไม่ต้านน้ำนะครับ โอเคแล้วก็ สำหรับเรื่อง การจัดชุดอะไรพวกนี้ ผมแนะนำ ให้เลือกจากเหยื่อที่เราจะเล่นไปสู่คันเบ็ดจะเป็นจุดสุดท้ายที่ผมจะแนะนำให้ มันคือวิธีการจัดนะครับผม ก็ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมแนะนำจากความเห็นส่วนตัว เรา มีเหยื่อในใจว่าอยากจะเล่นกี่กรัมนะครับ สมมุติว่าปลาตรงนี้มันกินไม่เกิน 20 กรัม ยังไงมันก็กินไม่เกิน เราก็จะตั้งค่าจากเหยื่อขึ้นมาที่รอกนะครับ สู่คัน 1 รอกเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในการซื้อ เพราะว่า ถ้าเราจะไปตรงงานเลยเนี่ยคันสำคัญนะครับ อย่างคันเนี้ยอ่ะดูง่ายๆเลยไปคัน jig กับคันตีชะโดเนี่ยมันก็ต่างกันแหละ มันจะตีไปไหมถ้าเราตีเหยื่อเล็กๆอันนี้มันตีไปแน่นอนถ้าเราเหยื่อเล็กๆแต่เหยื่อหนักๆมันก็อาจจะไปสู้คันอย่างนั้นไม่ได้เพราะมันต้องรองรับให้มัน balance กันนะครับ โอเคแล้วก็ คันนี้เนี่ยสมมติเราใช้เหยื่อ10 กรัมปุ๊บขึ้นมาที่สายแล้ว สายเราใช้ 0.4 พอ 0.4 ปุ๊บเราก็ต้องมาหาคันที่มารองรับกับสายประมาณ 0.4 แล้วก็เจอคันนี้ที่รองรับสาย 0.4 แล้วก็เป็นคัน jig เราอยากจะใช้พอดีด้วย มันก็จะตรงกับจุดประสงค์นะครับ ส่วนรอกเนี่ยเราก็จะเลือกให้มัน match กันนะครับ ให้มันไม่หนักเกินไป ถ้ารอกหนักเกินไป มันจะทำให้ เสีย balance นะครับ เวลาใช้คันเบ็ดนะครับทำให้ balance ของคันเบ็ดเนี่ยมันเสียไป มันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับทำให้เราหนัก หรือหัวมันจะทิ่มไปให้มันรอกเบาไปนะครับ เราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมกันนะครับ เราก็จะใช้วิธีการชั่งได้ตรงนี้ นะครับ ตรงขารอกแล้วมันจะถ่วงกับ balance พอดีปุ๊บ มันจะเป็นน้ำหนักที่ดีที่สุดสำหรับคันเบ็ดนะครับ เวลาเราออกไปตกปลานะครับ จะทำให้เราไม่เมื่อยด้วย โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาแค่รีวิวนะครับคันเบ็ด micro jigger นะครับของค่าย Storm นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูนะครับ นะว่ามันใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ กับการ jig คัน6ฟุต3นะสำหรับการ jig ข้างเรือเป็นอะไรที่เหมาะสุดๆแล้วนะครับ ไม่เถอะทะไม่ยาวเกินไปสะดวกพกง่ายนะครับ โอเค สำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับแต่อย่าลืมนะครับไปกดติดตามคลิปด้วยนะครับแล้วก็มีกิจกรรม 100,000 subscriber นะครับกิจกรรม 100,000 subscriber นะครับอย่าลืมกันด้วยนะครับในการแจกรอก Luvias นะครับผมถ้ามีตัวใหม่ออกมามันถึง 100,000 ตอนมีตัวใหม่ออกมาผมก็จะจัดตัวใหม่ให้ทุกๆคน ได้กันไปครอบครองนะครับสำหรับผู้โชคดีนะครับโอเค ส่วน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเป็นการรีวิวคันเบ็ด STORM Micro Jigger นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะครับตกปลาขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ